โทรไปกับบ่หับมาโทรมามาโทรมาเช้าแท้ห้าโมงเช้ายังนอนอยู่
ยเนาะ
ปาดเต้า
ยังทันตื่นเช้า
บ่แม่นได้
โทรมาแต่เช้าพุ่นนี่
ห้าโมงเช้า
ปุ๊กอันนั้นปุ๊ก
โทรมาห้าโมงเช้าวะยังบ่ทันตื่น
ไปลึกไปลีเนาะ
โทรปลุกห้าโมงเช้า
เออ
ปาดเต้า
เราหล่อได้
เราคนดังในโซเชียลบ่แม่นง่าย
หล่อได้
แม่
ใดคนดัง
หล่อที่สุดในบ้านเลย
ใน TikTok รู้จักเบิด
บอกกันไปเห็นจะได้ตู้ครับ
อารมณ์ก็ดีอีกแล้วเฮ้ย
อารมณ์ดี
อารมณ์ก็ดี
เว้าก็เก่ง
มาเห็นโตมันเป็นเป็นจังไดบัดนี้
จะพอแล้วจึงได้เมียหลายคนเนาะ
รอก็เก่า รอในอัน วิดีโอ
เว้าก็เก่งจีบสาวคือสิเก่งเนาะตอนเป็นบ่าวเนาะ
มันบ่เก่งได้นะ
เก่งยังไงเก่งเห็ดบ่
แต่ว่าแรงงานเฮานี่มีอยู่แท้หากแต่ว่าลูกผ่อนประชากรหนา
ต่างเนาะ
ตอนเออตอนเฮา
ต่างทางเจดาวบัด
นุดผ่อนประชากรจาก
อ่า
อยากได้เพิ่ม
แปดกับคืนละสามกับเป็นไหนพ่อเฒ่า
ฮะ
อิ่มอยู่บ่คืนละสาม
เออเออบ่เฮา สมมุติว่าคือกันเขาเฮาอัน มันของกินเฮาบ่หลายเนาะเฮาก็กินอดจักหน่อยนะ
เบ ย
อยากเคยกินสามคาบนี่ลดลงมากินสองคาบก็ได้เนาะตุ๊
ของกินบ่หลายนะเออ เออช่องคาบก็ได้กินแต่เช้ากับแลงก็ได้นะ
อ๋อ
แมนเพราะว่าตอนเช้าเฮาแกกินชีจะช่วยแน่ประมาณ
อืม เออเออกินจะช่วย
สิบโมงสิบเอ็ดโมงอย่างสินะ
อ๋อ
เออเออกิน
แมน
แบบยอมกิน
เอาก็กินตัวอื่นกินตัวอื่นพอได้ต่างกันนะพอพอได้อุ่นท้องเฮา
ปอโทษ
เบิ
นะ
ยังมีอยู่กิน
ดตะ
คือสมมุติว่าเฮาคันว่าผู้บ่มีเมียคือข่อยเนี่ย
นอกกินในอีกเด้บัด
ผู้อกหักนี่ก็สิลืมเหมือนกันนะ
มัน เออมัน เออมันแห้งนักเขาอีกท่านนะ
กินให้ลืม
เออกินแล้วลืมเมีย
กินให้ลืมเขา
บัดผู้บ่มีเมียกินแล้ว บ่หักเราบ่บาด
เอาแล้ว
ลืมฮอดเมียเที่ยวมากินอยู่นี่ประจำ
จักมันสิเป็นอะไร โชตนะ แต่ว่าทางไกลทางไกลคือกันแม่นบ่มา
เออนะ มาหามาแม่แน่
อาหารอาหารตามสั่งได้ข่อยนั่นอยากกินอันแนวนึงเราว่าบ่มีเราว่าว่าตามสั่งหาบ่มี
แม่ยังอยู่
มันเป็นหยัง
เออ
มีหยังตุจัน
ฮะ
มีหยังแหละ
ข่อยว่าอยากกินลูกพวกกันอื่นนะ แกงใส่ผักอีเดินคือสิพอกินเนี่ยนะ
โอ้ยเนาะ
ตามค่อยมักอันนี้เราว่าว่าบ่มีนะ
ให้ ให้เขาไปสอนให้บ่อาจจะไปสอนให้
หายากแล้วก็พวกอื่น
หัวอื้อสร้างว่าวแหละหาโตมันก็ยากได้แต่
แต่เราพวกปลายังมีอยู่
หายากแล้ว ชัดนะ
พวกอื่นนะฮะทางใดก็เว้นแลยามดี
แต่กินผ่านมาในหลายห้านแล้วมาเมื่อวานนี่ก็กินอยู่ห้านเช้ายังอยู่บุกินกิน
สาวน้อย
บ้าน บ้านอย่างเขาเขา
สาวน้อย
บ้านนุ่นยาง
โนนยาง
ยางเนาะ
เพิ่นรู้จักกันอยู่กับเขต
อันนั้นก็ยังบ่ถูกใจปานใด
ถูกใจบ่ได้
มากินผ่านนี่ บ่ได้ใช่หยังก็แช่
ท่านได้ปรุงทำมา
มัน มันแช่น้ำข้นพี่มันบ่แม่นแช่น้ำนั่น
เจ้านะคน
ท่าน
ของกินดอก
ท่าน
ตายบาทนี่อิจฉาเด้
เด้อ
หลายคนเบิ่งในห้องกิ๊กแล้วก็ว่า
แต่ว่าผู้ใดเบิ่งเห็นเนี่ยชื่อเออชื่อเอื้อมนั่นมันหลายเด้อนี่นี่
ไว้รุ่นอิจฉาแล้ววันนี้นะ มีหลายคนนี่เบิ่งนี่อิสาประตูได้นี่
เรากินเก็บ
โอ้
สาวนางไก่คนขนาด
คัน คันได้ช้ำนี่นอนบ่หลับแล้วข่อย
หัวใจบ่สั่นดิ
เป็นได้จังหวัดนอนบลาบัด
รับบ่ลง
มันหลับบ่ลง
อ่า กินบ่ได้นอนบ่หลับเนาะ
เออกินกินได้นอนบ่หลับ
กินได้นอนบ่หลับ
เธอยามกินบ่ได้นอนนะเหมือนเธอยามนอนบ่ได้กินได้อะไรอย่างนี้เนาะ
เออแน่นอนแล้ว
อ๋อเด้อ
หัวใจบ่เต้นปุ่มอยู่ไหน
หาฉันเด้ออันนี้แต่ว่าบ่ทันได้ผ่านเด้อนี่เด้อ
โน เออ
บ่ทันได้ผ่านนะ
โนต้องผ่าน
จักเราบ่ผ่านเฮาจักเฮาบ่ผ่านเราแต่ว่ามันมัน
ผ่านจักสิซ้ำใดเนาะ
ยัง
ว่า
ตู้เนาะ
บ่ทันได้มีหยังกันได้ยังบ่ได้เป็นอีหยังกันได้เอฟซีเออ
ยังบ่ได้เป็นหยังกันนะพอจะเฮียงคันเฮียงเข้าพระควันนกเออจังเป็นชุดท้ายอันนั้น
เนาะ อ่า
ป้า
เออ กันแพ้เบียงบ้ายแหละ
โน
ค่าดองสองร้อยห้าสิบล้านได้
เออ
อ่า
จานว่า
โอ้
มาเด้อควันเอ
สอ้งร้อยห้าสิบ
ยว่ะ
สองร้อยห้าสิบล้านเนี่ยได้เท่านี่
ล้าน
เออ
จากไหนสู่วะตู้
อันควันนั่นเท่าอันชูชูควันนั่นนางเด้อว่าฉันโอ
สู้ไหวบ่ตุจาน
โน
เคโลดอันนั้นนะ
อ่า
ห้าสิบล้านที่ยันยังเนาะ
อ่า
ช่ำเงินห้าสิบล้าน
นี่
สองร้อยได้แล้วอ่ะ
นั่น เออ
สองร้อยห้าสิบล้านจ้าค่าดอง
สองร้อยห้าสิบล้าน
เออ
บ่แม่นห้าสิบล้านเด้อ
เดี๋ยวว่าห้าสิบล้าน
แล้วเทียบใจผมเทียบใจปุ่นโลด
อ่า
ก็คุ้มได้ล่ะซื้อเจ้าของก็ได้เฮือนได้ซานเนาะ
เนี่ยอย่างนี้
อ่ะ
ได้หมดเลย
อันนั้นแหละ
แต่ว่าอยู่นี่ครบเครื่องอยู่นี่
อืม
ได้หมดเลย
ต่างจากอยู่พุ่น
ฮะ
แม่น
ต่างจากอยู่บ้านทับ
เออ
กันว่าสองร้อยห้าสิบล้านคือกันนะ
แม่นแท้
แม่นบ่
อยู่หันกันสองร้อยห้าสิบล้าน
เพื่อนหลังบักใหญ่บักเตมีพร้อมมันนี่กิจการนี่
ทางอุดมสมบูรณ์เนาะ
อยู่พุ่นเบิ้งหามรถหาม
อย่ามันดอก
น้ำจำปาเนาะ
ล่างเขา
ยินบอกพี่น้อง
ฮะ
คือเพิ่นเว้าแล้วเขามีหยังพร้อมจอมร้อยก็พออยู่
ฮะ
โน
เขาบ่มีนั่นนั่นบ่พร้อมจอมแก้วอยู่เป็น
เบ
แม่นความ
ที่ปัดนิดนอนก็อย่านะคันจะอยู่กับเราหั่นนะ
ย
โอ้
ว้
ฮะ
พอใจแล้ว
าเตอ
โน
เออ
ปลาลมเนาะพี่น้อง
จังซี่นะ
คารมเพิ่นบ่ธรรมดาเนาะ
ลมสุดยอดเลยเนาะลมเนาะ
แม่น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 
แต่ยังหนุ่มตั้งกี่ชามใดเนาะ
โอ
แม่น้
ยบ่ได้ว่า
ผู้สาวยันตายนำเป็นแถบอยู่เนาะนี่
เฉพาะ เฉพาะจัง เมียสิบสามสิบสี่คนน่ะแหละเอฟซีเอ้ย
ที่สามสิบสี่ก็บ่มันไฟฟ้าเมียได้เมียพาคอยไป
เอ้า ข้ามมาลีเป็นยังเขาคือปะ
ทำสุดเจือบ่
อืม
อันนี้นั่นเขาตายว่าหลายแนวนะเรื่องหนึ่งเขาก็ตีคอยเท่า เรื่องช้องมากอะคอยบกคุ้มเขาในละวะเขาจะหนีแต่คอย คุ้มแต่แนวคุ้ม
บ่แม่นเจ้าใช้เวียกเขาหลาย
บ่ได้รับเลยนอนแบบนี้นะ
โยก็แนวใช่ใช่ไปนำแหลเนาะเอาเมียไปนั่งกินนอนกินไปสิเอา
บ่ใส่ใส่ใส่เวียกเขาหลายแบบว่า
บ่ได้แต่งกับบ่ได้คอย เรียกตัวใดเนาะ
ให้เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายบ่หรืออะไร
ผมธรรมชาติแน่นี่ค่อยมีงัวมีควายค่อยมีงัวมีควายมีไร่มีนาอะไรหากแต่ว่านาค่อยมีหากบ่ได้ดำดอกเมียค่อยลงดำโชว์มือค่อยว่าอยาอยาอยา
เขาจังบ่อยู่นำ เอาแล้วบัดนี้เฮ็ดเขาเรียกว่าเฮ็ดหลายบ่จักเขาจังหนี
โอ้ก็ธรรมชาติเนาะคันท่าค่อยค่อยเฮ็ดดี
บ่แม่นเฮ็ดคืนหนึ่งแปดเทื่อเขาก็หนีเลย
โอ้ยจำแปดเถื่อไอ้หมอแปดเถื่อนั่น
เขาทนหนีแหละเนาะ
อืม
<laughs> หนีเลยเขาก็หนีคือกันและแปดเทื่อ
เจ้าเจ้าชิ เจ้าชิว่าเหตุบ่แปดเถื่อขึ้นมัน
เอ้าได้ยินแปะ
ค่อยเคยกินข้าว ทำนั่นจังอิ่มเด้
เออ
เจ้าก็คือเห็นใจค่อยว่าเจ้าเจ้าสิมากินบ่
กินน่ะแล้วกินกินอยู่เบิดคืนก็บ่ไหวเลยเนาะ
ค่อยค่อย บ่สมมุติว่าค่อยบ่ทันอิ่มเจ้าสิอัดติบไว้ซะก่อนเจ้าสิหาเห็นบ่นั่นน่ะ
เออ
แน่
เอาเด้ออองเด้อ
ก็ให้ค่อยกินอิ่มแน่เห็นว่าอยู่เวียงก็ดีเนาะ
กินให้อิ่มสะใจเลยแมันบ่เออจังอัดติบเนาะ
เออ เออจังอัดติบพนาอันนี้บ่ทันอิ่มมัน
อัดเลยติ
อัดแหละโอ้ยมันก็บ่คักแล้ว
กินลายมันก็เบิดแล้ว
คนคนเมืองเงาะเนาะ
อืม บ่มันบ่เบิดของกินบ่เบิดได้นี่
เออ
พอจะว่าของกินมันบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เหล่ามันลืม
เออ
ของกินหลายอยู่หักบ่ให้กินนี่นะกินจำจำเจ้ายานะเจ้ายาแล้วให้ขยามันก็ยาบ่ได้แล้ว
ปล่อยบ่ทันอิ่ม
เท่าขยานะเพิ่นไหนเออ
เออให้เจ้ายาเองเนาะ
ขยาเองนี่นะ
จังซั่นแล้วเขาจะหนีป่า
เจ้าผัด
โอ้ยนี่นอนความกินเขาว่า
ทองใหญ่ เจ้าผัดทองใหญ่กินดน
เจ้า บ่เจ้ากินบ่อิ่มจักเทื่อเขาก็หนีป่าแหละ
โอ้เนาะ
อ่า
ผมว่าอิ่มอิ่มไปอยู่เนาะเพราะว่าเรากินดำกินเลยก็เลย อืม
เอาอยู่เมื่อคืนเนาะ
อันนี้เอออันนี้ก็ว่าว่าหยอกว่าลิ้นกันเด้อ
อยากนอนก็บ่ได้นอนเนาะ
เออนอนก็ไม่ได้
ทางนอกทางในก็
เออ
นอน
ดีเด้อว่าหยอกกันกับ
วันนี้ดีกว่าได้ป่าวะ
กับเรานี่แหละ
บ่ายโมงก็ยังไม่ได้นอนอยู่ป่ะ
เปิดมาแจ้งป่องว่า
แจ้งต้องป่องเออ
อ่า ตื่นมามันก็บ่อยากลงเที่ยงมาแล้วเนาะ
หูเมื่อหูเมื่อรับมาได้โหลดอันอันแจ้งเลยนี่
เออ
มันสิบอนเห็นมาว่าเป็นบ้างซ้ำผู้เฒ่าสาคุณบ่
ตื่นมาว่ายัง
ปานหนาเนาะประตู
นะ
ท้องฟ้า
ปานหนาว่าเนาะเว้า หยอกว่านัวหัวม่วนกันซื่อๆเนาะประตู
เออว่า ว่าว่าไปทางมันลิ้นนะเดี๋ยวนี้นะ
ว่าลิ้นแกมาลีบ่จักดอกกันใหญ่
เออว่าลิ้นทางนี้
อาลีพร้อมอาลีน้ำเนาะ
เราก็บ่อยากเชื่อได้เราก็ดีนี่ได้ เขาบ่อยากเชื่อแล้วสินอนพักมื้อจะคืนเนาะ
แม่นบ่เจดาว
อืม
ว้าอยากลองวะนี่นะ
เอาแล้ว เชื่อเจ้าบ่ชบซะก่อนมัน
เสื้ออยู่บ่สาวเจดาว
บ่ดีบ่หรือบ่นะ
ฮะ
อืม
เจ้าเสือเราอยู่บ่เราว่า
ก็บ่เชื่อนี่แหละก็ยังบ่ได้ลองเนาะเออ
เจ็ด บ่เสือประตูเอ้ย
แล้วบ่เชื่อแล้วลองลองผ่านเบิ่งหั่นนะ
ก็ลองบ่แล้วจังฮู้ว่า
เอออันนั้นแหละจังว่า อยากให้ลอง
ว่าจริงเนาะ
แม่นอีหลีบ่แปดดอกคือเขาว่า
เอาความเจ้าได้ ถ้าว่าเฮาบ่ผ่านบ่จักเนาะในความเราได้
สิขายเพอได้อยู่บ่แบบนี้
โอ้ยบ่มีแฮงขายดอก
บ่มีขายอันบ่มีแฮงขายอาหารตามสั่งแล้วแบบนี้
เพราะว่าน้องไปกินนี่ก็สิบเจ็ดคือกันนั่นน่ะ
นั่นเด้
แม่นบ่ตัวจาน
โห มันไปบ้านพังโพนี่มันบ่ได้ใกล้ไปใดใด เจ้า
สามสิบกว่าลักและ
พักของเห็นไปบ่ได้สามสิบไปลักบ่ได้
แน่แหละ
เออ บ่แม่นน้อยได้
ติดอ่องวิทย์คือเดียวตัวจานได้ฉันนะ
ฮะ
ติดอ่องเราเป็นคนโหด
คันบ่ได้เมียนี่สิบ่ยอมบ่พ่อเฒ่านี่นะ
บ่ยอมได้
อ๋อ
เมื่อจากนี้ล่ะแต่ว่าเขาทำตอนเพลนี่เขารายงานมานี่ บางเทื่อกระบือนะค่อยไปเนี่ยตามชาวชิบ
เดี๋ยวใดก็ต้องเอาให้ได้นี่ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวใดก็ต้องเอาเมียให้ได้
ค่อยให้กายลุ่มเพ่งมานี่ค่อยให้มาเอาใส่เมียค่อยนี่จะมีปัญหายังมันก็เลยกับเมียนี่ บ่ได้ห่วงได
คันบ่ได้เมียนี่แสดงว่าบ่ยอมจะดีเนาะ
ข่อยเอามา บ่บ่ได้ยอมจังนี้เอามาเฮ็ดอยู่ทำกินให้ข่อยแล้วโอเคแล้วแล้วคุณมือ
อีลึกอีหลีเนาะ
บ่แม่นข่อยจะว่าสิไปลิ้นละล่าได้ ข่อยบอกแจ้งโลดได้
ไปนี่แสดงว่าเอาเลยเนาะ
โอ้ยเห็นบ่ไปมื้อนั้นก็ดีทาบทามกังเว้นมาแล้วมาค่อยขอโลดจังบ่เลิกกันคันขอนั่น
คือพอเฒ่าไปมื้อน่ะถือเงินถือคำเตรียมเงินเรียบร้อยเลย
มัน พอเบิด
อ๋อ
เห็นมันเพียงบ่ได้ติดจักกีบอีกเนาะเส้งกระดอง
มื้อนี้เด้บ่ได้ถือบ่มื้อนี้
ถือ
อ่า
แต่ว่าถือบ่หลายมื้อนี้ให้หลานเขาเอาเมียนแน่ เพราะว่ามันบ่ทันทาบทามกัน
ไปเห็นคนก่อน
ถ้าวันตกลงข่อยก็สิย่างยังก็โทร พากเงินมาน้ำเบาแน่ ชอบไปเอาอัน เลขบัญชีหันเท่านั้นแล้วส่งมาให้เขาเขาก็พากไว้แล้วเอา
อ้าว ทันสมัยแฮงเลยตัวก่อนนี่เนาะ
โอ้ย มันสิอยู่กรุงเทพบ่รู้อยู่ใช้ก็ตามนะคู่มือนี่เงินนั่น ที่กายแต่ป้าเป็นผู้ใหม่น่ะมันบ่มันบ่ส่งไปให้บ่เฮาบ่ได้
อืม
ป้าเป็นนำคนเอาโว้ย มันชับมันสบาย
คันเขาบ่ส่งมาให้ก็เขากินเบิดเท่านั้นแหละเนาะ
มันบ่กินเงินข่อยแล้วลูกหลานนั่น
<laughs> เออ
มันสิกินไปหยัง คือเช้านี่แหละน้ำเบาให้แน่ชามแสนจะได้เมื่อให้ขาไฟตามพี่อ่องโลด
เอ้ยเนี่ย
นำให้โลดเอาไปใช้เขาแค่นี้เบิ่งงัวเบิ่งควายนี่
นำให้เลย
อืม ตู้จานบ่ได้
จักหน่อยนี่เขาเขาพากเงินมาให้อีกแสนบาทเนาะ อันผู้มาเบิ่งงัวเบิ่งควายต่างหากอีกหักบ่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 ให้มาเบิ่งกันสิให้ผู้นี้เบิ่งนะเขากระเทินแล้ว ได้ตกลงกับเขาลูกหลานแหละสิไปให้ผู้อื่นมาเบิ่งให้เอาบ่ได้ ที่หนา
เมื่อเอามาลงกัน
แนวใดก็จะไปทางหน้าเนาะพี่น้องครับ
ไปหน้าได้
เดินทางเห็นอยู่
บ่ได้ยอมถอยหลังจักดี
บ่บ่ได้เนาะบ่ได้
สิเอาเมียน้อยให้ได้เนาะ อายุสิบเจ็ดปีอีกแล้ว
โอ้แล้วว่า ฮอดพุ่นติเจ้า ตื่นอยู่แล้วเนาะเนาะ
อีหลีเนาะ
อันชาวดาวนี่เราเนี่ยเราจะยินข่าวว่าเขาไปขอเมียอยู่บ้านผัก
ตอนนี้ครับ
สองร้อยห้าสิบล้านเราก็ยังได้สองร้อยห้าสิบล้านคือผู้นั้น
เราอยากได้หลายกว่าได
บ่ทำกัน
เออ
ผู้นั้นก็สองร้อยห้าสิบล้านไล่คิดไปเราก็ยังได้ชำนาญโลด อืมผู้นี้ก็ดีบ่ ผู้ที่ไปมันดงเห็นนี่ก็ยินข่าวว่าสองร้อยห้าสิบล้านจะไปว่านั่นในบ่นี่
อ่า อ่าของเขาเห็นเจ้าออกในคลิปว่ะ
ผู้ ผู้อยู่เชกองนี่ทำไปแล้วนี่
อ่า
คันว่าจ่ายเครื่องข่าบดชูอันนะเชียว เขาไปทำมันกังเวทนี่แหละ สิบสองโมงให้หูเขา เขาจะไปหาพ่อหาแม่มันเองรู้นะ
อืม
คอยตะกี้นะคอยว่าให้เขาน่าเอามาให้คอยเบิ่งก่อน เออเอามาแหละบ่แม่นคอยเอามามาเลือกหรอก สมมติว่าค่าชิ้นเปลืองเจ้ามาแต่พุ่นมาฮอดบ้านคนในหลายไปสองล้านห้าเอามาโลด ก็จ่ายอันนั้นน่ะสองล้านห้าน่ะ ค่ารถค่าล่างนะแม่มา มานอนกะ ให้คอย ทาบทามชะก้อนกับผู้ชาว
อืม
เออขับชะก้อน หลังเถื่อเราเอานั่นเท่านั้นหลังเถื่อไปฮอดแล้วก็ มันชีวมาเลยก็มีได้ว่าคนผู้นี้นะ มันพอใจอยู่นะมันเห็นแล้วฐานะครอบครัวละเจ้านะเขาบ่มีได้บ่มีก็ตามคอยบ่ได้เอาคนมีได้
อ่า
ชาติที่ผู้นอนในเฮือนก็ตามบ่มีนั่น
เน็ตที่ยังเต็มไหม
คอยพี่มี
พอแค่คน มักจริงเนาะพ่อเนาะรักจริงนี่แหละอยากเอามาอยู่น้ำ
เออ เออคอยมันสมบูรณ์แล้วครอบครัวคอยก็ดีมัน
ทางด้านพ่อเฒ่า โดย
คันว่าว่าหยังกับบ่ว่าดอกมีบ่ชวนพันยางหัก พออยู่พอกินนะ
อืม
บ่ได้ขอบ้านขอเมือง เฉพาะในข่อยน่ะนะ
โดย
บ่ได้ขอไผกินขอกบนกกินบ่บ่ว่าแต่เมียไปกินข้าวน้ำ น้ำเพื่อนหมู่เขาก็ยังดึงมาเช้าช่วยนี่เขาเขาอยากข่อยว่า
อืม อืมอืมอืม
เช้าช่วยนี้มันไปให้ข่อยว่าไปดึงออกจากผ้าเขาโอ้ยจะไปว่า ข่อยละอายเขาโตนั่นสมบูรณ์เขาจะกินน้ำเขาพายที่เขาไปกินยังเฮ้ย ลูกหลานเอ้ยเขาว่ากินนั่นกินนี่ก็กินน้ำเขาอันนี้มัน เขาเขาเขาหาปลาคอกินน้ำเขาโอ้ ละอายเขา
ดูจานมวยเฮ็ดเด็ดขาด
เออบ่เฮ็ดข่อยก็บอกเออยาแล้วข่อยก็ดี ไปดำหน้าสองมือข่อยก็ยาเลยบ่ให้ดำยา
หน้ากับมวยน้ำอีกนะตุจาน
หืมบ่ได้
เพราะว่าจะหา
อ่าหลังจากที่มาคุยกับเอื้อยเพิ่นเพิ่นก็มาหาสาวต่อ
คือหาล่ำเป็นตุจาน
พาพามาสิแว่อยู่บ่พามานี่
อ่าตุจาน
เชื่อมันบ่อันนั้นก็ชี้
โดยโดย คันคัน
ที่เขาไปนั่นเลยให้ที่ดองเขาไปนั่นมาให้เลยนะ
โดยโดยวะ โอเค
โอ
มันหมอได้บัดนี้เนาะเขาบัดโพดบ่เด้
้
ตรงนี้
โอ
มันจะ
ถ้าบ่ได้
้
หมอทางเฮาเมื่อ
เมียน้อยผมมาสิแว่เอื้อยผมอีก
คันว่า
สิมาแวะพี่
คันว่า
มาทงเงินมาเลยพี่
แต่ได้จุ่ม
คันว่ากายมาพี่ก็
น้องเลย
ตุจานยัง
ถือไปตลอดเลยทงเงินกับ ค่าสินสอดบ่ได้เอาเนี่ยเพิ่นเอาเลยเด้นี่
ตุจานยังอยากได้เมียน้อยอยู่เนาะ
หาชิ้นสอดได้ค่ะ
เราถือไปตลอด
ถ้าพร้อมผู้สาวพร้อมแล้วแต่งมานำเลย
บ่เอาพ่อ โปงปากโลดอันตรายแฮงกะลี
ยอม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 
ยอมใจเนาะพี่น้อง
เขาว่าเฮาน่ะบ่มีเงิน
เจ้าจะเว้า
พิลึกอีหลีเนาะ
บ่มีเงินอะไรอ่ะปงหมดขดองกับปงคำกับปงแล้วบ่แลปีนไปทางใหม่ปับ
อ๋อยังมา
อืม
พอก็แล้วบ่ได้จดฮอด
โอเคนะพี่น้องมานี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
น้ำตาลน้ำยางแล้วบ่ได้พักตัวนั้น
ทางอันตู้ก้อนเพิ่นก็ไป
ทอดตัวนี้แล้วบ่แล้ว
หาสาวต่อเนาะ
ไปห้างคันเขาบ่เคยจัก
ถ้าบ่ได้ทางนั้นเพิ่นสิกลับมาทางนี้เพิ่นว่า
อย่าอย่าอย่า
ทำไมก็ยังเงินเด้อพี่น้องเลยเข้าปานนี้แล้วก็ยังอยากได้
คนน้อย
เดี๋ยวเราจะไปแจกไปเห็นปะ
เกิดพี่น้องเนาะ
น้องเสือ
สำหรับคลิปนี้ก็มีหลายคลิปหน่อยที่น้องพ่อกันไม่ได้สบายดีสวัสดี
อ๋อดูสิเนาะ
เจ้าโทรบอกเมียเราบ่แพ้
ก็ยันผู้สาวโป๊บยุไปเดี๋ยว
นอนมาถามไหม
อันนี้
นอนมาถามบ่ได้มาทั้งเดียวบ่ได้มานะไปของวันยังสองคืน
ยังจึงจึงกล้องไปหาถิ่นออกนี่